แขนว่ะ
แล้วเฮียจะเอาไงครับ
เล่นเพื่อนมันแทน เฮ้ยจับไว้
ฮัลโหล
ช่วยเราหน่อยดิ
โดนจับตัวเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอเด็กเนิร์ดนั่น ไม่อยากมาเกินไปแล้วแขนว่ะ
พี่แต่ผมไปสืบมาแล้วมันไปฝึกคาราเต้มาก่อนพี่มันถึงได้เร็วอย่างนั้นอะ
แต่ฉันว่าเราเล่นมันตรงๆไม่ได้ฮะ
แล้วเฮียจะเอาไงครับ
เล่นเพื่อนมันแทน
ลาดสุดๆจัดเลยไหมพี่
นี่ ไปลากพวกมันมาอยู่ตรงหน้าฉันฉันอยากเห็นมันคุกเข่า ขอโทษ ไอเด็กเนิร์ดนั้น ต้องมาคุกเข่าร้องขอชีวิตฉัน
โดนแน่วะ
เมื่อไหร่มันจะลงวะเนี่ย
บาสมันน่าจะลมอ่อนแน่ๆเลยครับ
นายเล่นไม่เก่งเองหรือเปล่า อุ้ย งั้นเราว่าเราไปพักกันก่อนดีกว่านายน่าจะเหนื่อยวะ พักกันดีกว่าไป
เออไปไปไปพักก็ได้ไป เลื่อนดิ ถืออะไรมาเต็มไม้เต็มมือเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบกหนังสือขนาดนั้นมันจะ ไปเป็นอาจารย์หรือไงมันเนี่ย
มีอะไรสนุกสนุกเล่นอีกแล้วอ่ะ ไปปะ เออชึบ เฮ้ย เดินมองทางหน่อยดิวะ
อุ้ยหนังสือเต็มไปหมดเลยอะ ไปเป็นด็อกเตอร์เหรอ
ด็อกเตอร์สลัมปะ
เฮ้ยจะว่าไปหน้ามันก็ได้อยู่นะ
เหมือนอะไรอะเหมือนด็อกเตอร์เหรอ
เหมือนภารโรง
ดูดำหน้าดิ เอา โอ้ยมันขับจะตายแล้วเนี่ย
โอ้นี่จะตายแล้วเหรอเนี่ย
นี่มานั่งทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย เราไปดื่มน้ำกันไหม
โหแล้วมาวางอะไรตรงนี้เนี่ย โห
ไปกินขนมกัน
ไปหาซื้ออะไรกินก่อน
มีเพื่อนด้วย โอ้
เฮ้ยเปียกก้างเหรอ
แค่เบื่อว่ะ ไปหาซื้ออะไรกินดีกว่า
ไปดิ
มา
ไม่สนใจเลย
ขอบใจมากนะ
ว่าแต่นายทำกันบ้านเสร็จยัง
ยังเลย
อ้าวแล้วเราจะลอกใครอ่ะ
เฮ้ยแฮมเราเหนื่อยว่ะขี้เกียจไปซื้ออ่ะไปซื้อให้หน่อยดิ
โหฮาริส ร้อนขนาดเนี้ยนายใช้เราอีกแล้วเหรอเราก็เหนื่อยเป็นนะเว้ย
เฮ้ย เอาแป๊บนึงมาไปซื้อให้หน่อยเร็วเลยไป
อุ้ยรออยู่นี่แหละเดี๋ยวมีน้ำเย็นๆจะรีบมาเสิร์ฟเลย
เร็วๆนะ
ได้เลย
ไป
เงินน่ะมีไหม
เนี่ยพี่เหยื่อที่เราต้องการ
เดี๋ยวจับมันไว้เดี๋ยวไอ้เนิร์ดนั่นมันก็โผล่มา มันอยากเป็นพระเอกอยู่แล้ว
ไม่รอดแนวนี้ หล่อ ไม่รอด
เฮ้ยทำไมแฮมมันไปนานจังอะร้อนก็ร้อนโอ้ยหิวน้ำอยู่ด้วย ไปเดินดูหน่อยดีกว่าโอ้ย ได้1,000หายไปเลย โอ้ย
โอ้ยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
อ้าวแฮม ทำไมถึงแม่เป็นอย่างเงี้ยมันแก่วะเนี่ย
เฮ้ยอะไรทำอะไร ช่วยเพื่อนเหรอ
ช่วยเพื่อนเหรอ
จบ
เอาเฮ้ยเก่งนักเหรอ
อย่าช่วย
ฮะ เฮ้ย
พวกพี่อยากผมมาไหมเหรอครับ
โทรหาเพื่อนเองดิ
คนไหนครับ
ไอ้เนิร์ดนั่นไง
ห้องไหนเป็นคนชื่อเนิร์ดปะ
มันก็มีอ่ะแต่ไอ้เนิร์ดน่าจะทำอะไรไม่ได้อ่ะเฮ้ย โทรหาดาก้าดีกว่า
เฮ้ยถือดิ เบอร์อะไร
088ครับ
088
ไปไหม
ไม่ไปอ่ะน่าเบื่อ
ทำไมอ่ะ
น่าเบื่อจัดๆอ่ะ
จริงดูเยอะแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหลดาก้าช่วยเราหน่อยดิเราโดนจับตัวมา
ฮะโดนจับตัวเลยเหรอฮะ ตรงไหนอ่ะ
อยู่หลังโรงเรียนอยู่หลังโรงเรียน
และใครมาจับอ่ะ
เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เขาตัวใหญ่ๆ3คนอ่ะ
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวเรามาช่วยนะ
ใช่รีบมาเลย
เร็วๆล่ะ
เฮ้ยพวกนายซวยแล้ว
มีอะไร
เฮ้ยกับแฮมโดนจับตัว เขาบอกว่าอยู่หลังโรงเรียนอ่ะเห็นบอกว่า คนตัวอ้วนใหญ่ๆ3คนนั้นอ่ะ เขาก็เป็นเพื่อนเรานะ นายช่วยเราได้ไหมอ่ะนะ ครั้งนึงได้ไหม
เราไม่ได้ตั้งใจ นายก็รู้ใช่ปะ
จำพ่อไว้นะหน่อยนะ สิ่งที่พ่อสอนมีไว้ป้องกันตัวและช่วยเหลือผู้อื่นจะไปรังแกคนอื่นนะลูก
ค่ะพ่อ
มากลูก
เนี่ยย้ายไว้ตรงนี้แหละ ได้เห็นง่ายๆหน่อย
เห็นหน้าเห็นตายง่ายเลยดิ
นั่งดีๆดิ
โล่งโล่ง
มาได้สักทีนะฮีโร่ของพวกมันเนี่ย มาซะเต็มยศเชียร์
ไอ้เนื้อมันมาทำไมวะ
นี่เนี่ยเขาเปลี่ยนชุดเลยนะเราว่าเขาเอาจริงนะนะอับดุล
เออ
แต่เราก็อยากไปช่วยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันนะ
เฮ้ยใจเย็นก่อน พวกนั้นอ่ะมันมีอาวุธเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปช่วยทีหลังก็ได้
ก็จริง
แอบไว้ก่อน
อยากเป็นพระเอกมากอ่ะ <laughs> มาเล่นสนุกกันหน่อยดีกว่า
ถ้านายเปลี่ยนใจตอนเนี้ย นายจะไม่เจ็บตัวนะ
นี่เองฝันอยู่ไงวะ <laughs> ตอนนี้ฉันไม่มาเล่นเว้ย
ดูไอ้เนิร์ดดิมันมาทำไมคนเดียวอ่ะสู้อะไรเขาได้อ่ะ
นั่นดิ แต่มันดูไม่กลัวอะไรเลยนะแถมยังคนละรุ่นคนละไซส์กันอีกด้วย
พวกเราก็อยากเห็นท่าเจ๋งๆของเองว่ะ <laughs> โชว์ให้ด้วยดิ
เฮ้ย
ลุยดิ
นี่นะ เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้เรื่อง เฮ้ยไอโอมลุยดิ
ได้ครับลูกพี่ไว้ใจผม เพื่อ มันทำได้ไงวะ เอามาพี่ผมไม่เอาหรอกผมเป็นมวยรอดูเลยฝากเลยพี่
ไปดิ
มา แค่ไหนวะ มาแค่นี้เหรอ
มวยไทยอ่ะผมก็เป็น
เฮ้ย เฮ้ยน้องน้อง น้อง ใจเย็นใจเย็นพี่ยอมแล้วพี่ยอมแล้วค่อยๆคุย พี่วางแล้วพี่วางแล้ว เฮ้ยแล้วอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันเล่นสกปรกอะเหนือระวัง เฮ้ยเหนือทำได้แล้วไปช่วยกันป่ะไปเร็วๆแล้ว
มาแล้ว มาช่วยแล้ว เฮ้ย ขอทีทำเสียเวลาตั้งนาน
เหนือ
นี่ไงเหนือ
เฮ้ยเหนือสรุปนายเป็นใครกันแน่อะ
เราบอกพวกนายแล้วอ่ะว่าเหนือไม่ได้ธรรมดาพวกนายก็ไม่เชื่อเราอ่ะ
แล้วนายไปฝึกท่าเท่ๆแบบนั้นมาจากไหนอ่ะ
เปล่าหรอกพ่อเราเป็นโค้ชเทควันโดอ่ะเลยสอนท่าพื้นฐานเพื่อให้เราป้องกันตัว
โอ้ลูกโค้ชเทควันโดแล้วก็ไม่บอกนะจะได้ไม่แกล้งแต่แรก
นั่นน่ะดิเนาะ
เราขอโทษนะที่แกล้งอ่ะ
เรื่องมันผ่านมาแล้วช่างมันเป็นเพื่อนกันเถอะ
ไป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  ไป
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ